อันนี้เนี่ยอาตมาเห็นว่าน่าจะได้พูดได้เกลี่ยเขาตั้งข้อสังเกตมาคนนี้ก็ละเอียดละเอียดละเมียดละเมียดละไมเหลือเกิน มาบ่อยๆก็ฟังดู ข้อที่เขาตั้งข้อสังเกตมานี่ใครจะรู้ไหมเป็น character ของใคร ไม่บอกชื่อก่อนบอกทีหลัง บอกว่า พระโพธิสัตว์ระดับเจ็ดกรณีศึกษาวงเล็บ case study ที่ยิ่งใหญ่ นะบอกว่าเป็น case study ที่ยิ่งใหญ่ของนักวิชาการโลกุตระ นะเป็น case study ที่ยิ่งใหญ่ของนักวิชาการโลกุตระ คำกล่าวของพ่อครู ยกคำกล่าวที่อาตมาพูดแล้วก็เก็บละเอียดไปเลยนะ มาพูดมาเตือนมาถามมาอะไรต่ออะไร นะบอกว่าหนึ่งประเด็นที่หนึ่งหลายประเด็นนะ จะตอบสั้นๆสั้นๆไม่ยาวถ้าถ้าตอบยาวก็หมดเวลาอยู่ในแผ่นสองแผ่นนี้แหละถ้าจะตอบยาว ตอบสังเขปสังเขปสั้นๆหนึ่งบอกว่าอย่าบอกว่าอาตมาคือพระสารีบุตร นะอันหนึ่งพอฟังประเด็นแล้วพวกเราหูผึ่งกันแล้วนะ อย่าบอกว่าอาตมาคือพระสารีบุตร เพราะอาตมาเจริญยิ่งกว่านั้น นะ นี่ในประเด็นนี้ต้องการให้อาตมาขยาย อาตมาก็ขอขยายสั้นๆพูดไปแล้วหลายทีอธิบายหลายทีแล้วการเกิดการตายแม้จะจริง สมมติว่าอาตมาเป็นพระสารีบุตรจริง ตอนนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมพระสารีบุตรก็ตายเนื้อหนังมังสาจิตวิญญาณก็ผ่านไปแล้ว เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ทีนี้ประเด็นที่อาตมาท้วงก็คือว่าถ้า ถ้าเผื่อว่าอาตมาเป็นพระสารีบุตรจริง แล้วก็มาบอกว่านี่อาตมาคือพระสารีบุตร อาตมาก็จะท้วงคุณว่าคุณดูถูกอาตมา ดูถูกคืออะไร ดูถูกคือยังยืนยันว่าอาตมาคือพระสารีบุตรองค์นั้นมีความรู้เท่านั้น อยู่กับที่ นิ่งความรู้ความเจริญเท่าเดิม เป็นการดูถูกอาตมา ถ้าอาตมาเป็นพระสารีบุตรจริงก็เท่ากับคุณดูถูกอาตมาว่าอาตมาไม่เจริญขึ้นเลย แน่นอนอาตมาว่าถ้าอาตมาเสื่อมลง อาตมาไม่เจริญนั่นอีกเรื่องหนึ่งแหละแต่อาตมาว่ามันไม่อยู่กับที่หรอกมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าอาตมาใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้ เพราะจริงๆมันได้ทั้งสองอย่างจริงๆเลยไม่ได้พูดเล่นลิ้นนะ ใช่ไหม มันจะเป็นได้ไงสาพระสารีบุตรนนองค์โน้นองค์นี้มันคนละ ร่างคนละกาย ถ้าความรู้ก็ไม่เหมือนเดิมไม่เท่าเดิมอาจจะมีแกนแน่นอนแกนเหมือนของพระเจ้ามาหมดทั้งนั้นน่ะ แกนเป็นตัวตั้งมาจากของคำสอนของพระเจ้าทั้งนั้นน่ะแล้วก็มาเจริญขึ้นเจริญขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ไม่ประหลาดอะไรนี่จะเป็นองค์ไหนก็แล้วแต่นะว่า อ่านี่ก็คือประเด็นที่หนึ่ง สอง อาตมาไม่รู้สึกหิวหรือกระหาย อันนี้ฟังแล้วหน้าหมั่นไส้ หน้าหมั่นไส้ แต่อาตมาก็พูดความจริงอาตมาไม่ไม่กล้าพูดอะไรคำที่เป็นคำโกหกหรอก เพราะมันเป็นคำบาป ถ้าโกหกมันบาปจริงๆนะอาตมาไม่ได้พูดโกหกและอาตมาก็ต้องรู้ด้วยว่าอาการหิวกระหาย ของคน มันคืออาการอย่างไร คนธรรมดาก็รู้ ใช่ไหม และอาตมาจะไม่รู้ได้ไงอาการหิวคืออาการกระหายคือยังไง รู้และมันไม่มีจริงๆอาตมาก็พูดความจริงให้ฟัง อันนี้ก็เป็นเรื่องอจินไตยเป็นเรื่องลึกซึ้งจริงๆนะไม่หิวไม่กระหาย ไม่ต้องเอาอะไรมากหรอก นะ ร่างกายมันต้องการก็ได้ แต่คุณไม่หิวไม่กระหาย เช่น คุณกำลังเพลิดเพลินโอ้โหกำลังสนุกกับไอ้สิ่งนี้ยัง แหม เรียกว่าสมาธิจดจ่อสมาธิโลกโลกเนี่ยมัน เขม็งติดยึดตรงนี้เลย จดจ่ออยู่อันนี้โอ้โห วันเวลาผ่านไปเวลาก็เดินผ่านไปเรื่อยๆๆร่างกายก็ไม่ต้องการอะไรแล้วมันลืมหมดเลย ไม่หิวไม่กระหายอย่างนี้ก็เคยกันอยู่ทั้งนั้นน่ะ มากน้อยก็แล้วแต่เคยทั้งนั้นน่ะใช่ไหม มันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติ อาการไม่หิวไม่กระหายอย่างนั้นแหละ อาตมามี อาตมาก็มาได้ความรู้ว่าอ๋อเราฝึก เราฝึกมาจนกระทั่งรู้จักความหิวความกระหายคือความต้องการมาให้ตนเองมันเป็นเสริมอัตตาเอามาบำเรออัตตา แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราต้องการสิ่งที่ควรจะเอามาใช้ แม้ร่างกายเราก็ต้องเติมน้ำเติมอาหารเติมอะไรเราก็ควร นะถ้าเราไม่ให้มันพอดี มันไม่เหมาะสมไม่พอดีมันก็เสื่อมสิ อันนี้ก็ต้องเป็นความรู้ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นอาตมาก็ต้องบอกว่าอาการบอกความจริงว่ากระหายหิวไม่มี ออกกำลังกายโอ้โหหนักควรกระหายน้ำก็ไม่เคยกระหาย แต่ข้าวน้ำมาให้ดื่มก็ดื่มได้
ครับ
อ่า
พระท่านครับ
ถ้าน้ำให้ดื่มก็ดื่มได้
ผมเคยเห็นแต่ในพระไตรปิฎกท่านตรัสไว้ครับ
ว่า
พระอรหันต์เป็นผู้ที่ไม่มีความระหาย
ใช่ไม่มีความระหาย
ผมก็เลยไปดูว่า คำนี้มาจากคำว่าอะไร รากเหง้ามาจากคำว่าไม่มีตัณหาครับ
อืมนั่นแหละ
ผมผมก็ไม่รู้ว่าตัวตนบุคคลจริงจะมีอาการอย่างไรพอพระท่านพูดยืนยันปั๊บผมก็เลยอ๋อบุคคลจริงต้องมาดูที่พ่อท่าน
อืม นี่เป็นเรื่องจริงอาตมาพูดความจริงสู่ฟังนะ อ่าเพราะงั้นในประเด็นอาตมาไม่รู้สึกหิวหรือกระหายก็ผ่านไป ต่อมาประเด็นอาตมาเป็นคนแห้ง มาแต่ไหนแต่ไร อาตมาไม่ใช่เป็นคนบวม อ่า หรือไม่ใช่เป็นคนท้วมเป็นคนแห้ง มาแต่ไหนแต่ไร อ่า ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งหนุ่มจนกระทั่งผ่านอายุหนุ่มมา ก็แห้งๆมาอย่างนี้ตลอด จนมาถึงทุกวันพยายามก็เคยเล่าไปหลายทีพยายามจะทำตัวเองให้อ้วนได้ถึงหกสิบกิโล มีอยู่ครั้งเดียวในชีวิต นะทำให้ น้ำหนักขึ้นได้ถึงหกสิบกิโล นะ เสร็จแล้วก็ไม่นานมันก็กลับไปอยู่ไอ้ฐานที่เราเองเราเป็นเรามีอยู่ ก็เท่านั้นน่ะมันก็ไม่เห็นมันจะดีเด่อะไรเกินกว่าที่เราอยู่บนคล่องแคล่วปราดเปรียว อย่างที่เราเป็นเนี่ย เป็นแต่เพียงว่าทุกวันนี้เนี่ยออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ หรือว่า ไอ้ เนื้อหนัง
สรีระ
สรีระต่างๆมันจะค่อนข้างจะ เหลวมันค่อนข้างจะ ไม่แน่นเหมือนเดิม ก็พยายามเติม นะเติมสารเติมพลังงานโดยการออกกำลังกายโดยการปฏิเสริมเรื่องอาหารก็ว่าไป เรื่องอาหารเนี่ยนะ ใส่เข้าไปเนี่ยถ้าเผื่อว่า ร่างกายเราจริงๆมันลึกซึ้งกว่า ถ้าไม่มีพลังงานที่จะต้องการเอาอาหารพวกนี้ใส่ไว้มันไม่ขึ้นหรอก มันไม่ขึ้นหรอกเพราะฉะนั้นต้องต้องออกกำลังกายเพื่อที่จะให้เกิดปฏิกิริยาของเซลล์ประสาทต่างๆในร่างกายมันต้องการอาหารเสริมขึ้นมาและมันถึงจะเพิ่มขึ้นมาได้อย่างจริง ถ้าไม่ ต่อให้เอาอาหารใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ถ่ายออกหมดนะ ระบายออกหมดนะ อย่างที่เขาพยายามเติมอาตมาอาตมาก็ว่าโอ้โหมันแน่นแล้วนะมันเติมเขาก็ยังจะเติมเติมเติม อาตมาก็เอาเอาไม่ไม่ขัดเป็นเจตนาดีอาตมาก็เคารพเจตนาดี ก็เอา เท่านั้นเองแต่ที่จริงอาตมาเอาเมื่ออยากให้เพิ่มก็ถึงออกพยายามออกกำลังกาย ทุกวันนี้ก็มา ออกกำลังกายอย่างตั้งใจที่จะทำหมุนเวียน นะแม้แต่ยกลูกลงลูกเหล็กอะไรก็ทำเพิ่มเติมแล้วตอนนี้ก็มีเทรนเนอร์มาคอยช่วย มาบริหาร ทำนะก็ดูดีขึ้นนะ ก็ดูดูต่อไปว่ามันจะเป็นอะไรแค่ไหนแต่เนื้อแน่นตอนนี้ไม่ต้องดูอะไรตอนนี้แค่นี้ก็ไม่หย่อนไม่ตรงเตงละ แต่ก่อนนี้ถ้าแกว่งนี้ตรงเตงนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ตรงเตงละ เนี่ย เนี่ยแต่ก่อนตรงเตงนะเดี๋ยวนี้ไม่ละ เอาคราวนี้ก่อนอีกหน่อยนอกจากไม่ตรงเตงแล้วจะมีไตรเซป นะเกร็งนี้ปั๊บไตรเซปขึ้นนูนนะ biceps ก็ขึ้นนี่นี่ biceps ขึ้นก่อน biceps มีบ้างขึ้นบ้างแล้ว อ้าวพอ
สี่ข้อสี่
ต่อมา
ข้อสี่
สี่แล้วนะหนึ่งเฮ้ยสองสามสี่สี่เอาสี่อาตมาไม่มีรสอร่อย
ข้อข้อสาม สามแล้ว
มีแต่รับรู้รสตามความเป็นจริงเอานี่ละเอียดจากเมื่อกี้นี่แหละ นะ อาตมาไม่มีรสอร่อยมีแต่รับรู้ตามความเป็นจริง อันนี้ทุกคนต้องเรียนรู้ ผู้ที่จะเป็นอรหันต์นี่ต้องเรียนรู้ ไม่มีรสอร่อยมีแต่รสแท้รสจริง อันนี้พูดประเด็นแต่แค่รสทางลิ้น อร่อยไม่อร่อยทางลิ้นใช่ไหม มันไม่มีมันมีแต่รสหวานก็หวานเค็มก็เค็มเปรี้ยวก็เปรี้ยว หรือจะเรียกว่าผสมส่วนมาเรียกว่านัวภาษาอีสานเนาะมันได้สมส่วนได้ที่เลยว่าโอ้ยมันนัวมันเข้ากันอย่างดีได้สัดส่วนพอดีเหมาะใจของใครของมัน นะ ก็ มันก็ ก็อย่างนั้นน่ะเราก็รู้ความจริงตามความเป็นจริง ไออาการของอร่อยที่เสริมขึ้นมานี่แหละสำคัญตัวนี้แหละคือตัวตัดสินความเรียนรู้การเรียนรู้ ทางสัจธรรม เรียกว่าเวทนาเกที่อาตมาใช้ศัพท์ว่าเวทนาเกมันจะมีสองเวทนาคนอวิชชาจะมีรสอร่อยรสชังหรือรสชอบไม่อร่อยก็อร่อย อ่า คุณจะเฉยๆคุณจะไม่รับเลย ถ้ากลางๆเฉยๆคุณไม่รับเอ้ยไม่เอา อ่าเหมือนน้ำล้างชาม อ่าเจียวเร็ว จืดๆไม่เอามันต้องไม่รสถ้าไม่ชอบก็คือไม่เอาถ้าชอบก็เอาละชอบมากก็เอามาก กินมากดื่มมากเท่านั้นเอง นะเพราะงั้นผู้ที่หมดรสชอบรสชังหมดรสอร่อยไม่อร่อยแล้วก็รู้ความจริงตามความเป็นจริง ไม่ใช่เป็นลิ้นไอ้เข้ไม่รู้เรื่องเลยรสอะไรก็ไม่รู้อะไรไม่ใช่ หวานมาเค็มมาเปรี้ยวมาผสมส่วนอย่างโน้นอย่างนี้มาอะไรมากอะไรน้อยก็รู้ตามคนอื่นเขารู้ทั้งนั้นน่ะ แต่เรารู้สังขารที่มันไม่มีแล้วของเราคนอื่นเขามีสังขารเราก็รู้อ๋อคนคนยังปรุงแต่งอยู่ว่าอย่างนี้ก็มีตัวกิเลสตัวชอบตัวไม่ชอบก็ไปปรุงร่วม เรียกว่าสังขาริกัง นะ ของเรามันอสังขาริกังนะไม่มีตัวกิเลสพวกนี้ก็ไปปรุงร่วม นะไม่มีกิเลสปรุงร่วมแล้วเรียบร้อยนะอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับข้อห้าครับ
เอาต่อไป เอาข้อห้าเหรอ
ครับผม
ข้อห้า อาตมาเคยถูกรถชนลอยกระเด็น ขาที่เจ็บไม่มีบาดแผลแต่กระดูกแตกภายใน อันนี้อาตมาถูกรถ แหมรถ รถเก๋งใหญ่เหมือนกันนะ รถ โอเปิลแคปิตัน แต่สมัยก่อนตัวคันยาวใหญ่ๆวิ่งมาอาตมาก็ขับมอเตอร์ไซค์ดักกลาส หม้อน้ำหม้อน้ำมันใหญ่ใหญ่ เหมือนพวกไอ้ ฮาร์เลย์หมวกอะไรเนี่ยรุ่นเดียวกันนะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ใหญ่ ขับออกจากที่ทำงานออกจากอัตตกรนั่งทำงานอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ที่ ผ่าน ที่
ราชดำเนิน
ราชดำเนินติดกับ สนามหลวงอ่ะ
ครับ
กรมประชาสัมพันธ์อยู่นั่นแต่ก่อนยังไม่ถูกไฟไหม้อ่ะ ก็นั่งทำตอนนี้ที่ทำงานก็จะเป็นตรงนี้ที่หนึ่งโดยธรรมดา เวลาจะอันนี้ก็ไปบางขุนพรหมเป็นที่ทำงานโทรทัศน์ถึงเวลาจะไปออกอากาศไปทำอะไรก็ไปที่
ครับ บางขุนพรหม
บางขุนพรหมก็จะออกจากนั้น ก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากนั้นปั๊บเลี้ยวจะไปบางขุนพรหมนั่นแหละไปโทรทัศน์ พอเลี้ยวปั๊บไอ้เจ้าแคปิตันมาทางมาจากสนามหลวงปี๊ดมา ชนตุ้มมา อาตมากระเด็นลอยขึ้นบน สามล้อแต่ก่อนมีสามล้อในกรุงเทพ เขาสามล้อเขา
สำหรับปั่น
จอดอยู่ข้างๆทางเห็นเห็นเหตุการณ์เขาก็เห็น เขาก็มาเล่าโอ้โหพี่ลอยเขาว่า ชนตุ้มพี่ลอยกันไปดีนะรถมันก็วิ่งผ่านไปด้วยถ้ามันทับ พี่ตกลงมารถมันไม่วิ่งหรือว่าวิ่งตอนช้าๆมันทับตายเลยนะ พอพี่ลอยรถมันก็วิ่งพื้นผ่านพี่ก็ลอยตกลงข้างหลังรถ ตกลงข้างหลังรถ มอเตอร์ไซค์ก็กระเด็นไปนั่นแหละรถไปสามล้อเขาอยู่นั่นกระเด็นไปทางข้างนั่น ลอยไอ้ขาอาตมาเนี่ยอัดกับหม้อน้ำมันหม้อน้ำมันมันจะอยู่กลางนี่เลย เป็นหลุมเข้าไปเลยเหล็กนะหม้อน้ำมันนะเหล็กนะ
อืม เหล็กอ่อน
ขาเราอัดเข้าไปกันเนี่ย เสร็จแล้วเพื่อนลงมาโอ้โห หามลงโรงพยาบาลตำรวจ มันบวม บวมเน่งเลย ถอดกางเกงถอดไม่ออก ต้องตัดกรรไกรตัดขากางเกง ถอดกางเกงออก ดูที่เป็นไงไม่แตกไม่มีรอยแตกตอนนั้นเล่นไสยศาสตร์อยู่ เหนียว ไม่มีแตก อ่าไม่มีแตกเขาไปหาหมอหมอเขาก็ตรวจแล้วไม่แตกไม่อะไรแต่ไรเขาก็ไม่ได้ดูมากกันนั้นก็มารักษา รักษาอยู่หลายเดือน ก็จะหาย เอ๊ะมันเป็นอะไรก็ไปเอ็กซเรย์ไปดูกระดูกมันร้าวกระดูกมันแตกกระดูกมันร้าว นะส่วนเนื้อนี่มันแตกไม่มีแผลข้างนอกเลยเลือดไม่ออกสักหยดเลย แต่ช้ำเขียวแดงดำรักษาอยู่หลายเดือน เสร็จแล้วไอ้เนื้อกล้ามเนื้อตรงนั้นมันทุกวันนี้มันยังบุ๋มลงไปเลยมันจับกันหายแล้วมันเกาะจับกันเป็น เป็นพังผืดแห้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังบุ๋มอยู่เลย เนี่ยตรงขาตรงนี้
พระท่านครับ ในข้อห้านี่ไม่รู้ว่าจะเป็นกรณีศึกษาได้อย่างไรครับ
อ่ะ
คือเขาผู้รวบรวมเอามาเจ็ดข้อ เอาข้อห้ามาให้ศึกษาแล้วพวกเราจะจะได้อะไรจากการศึกษาข้อนี้
ได้จากการศึกษาก็อย่าไปเล่นไสยศาสตร์เหนียว
อ๋อครับผม
ถ้ารักษาแผลหายรักษาเป็นแผลเปิดนะมันก็จะได้รักษาเนื้อรักษาหนังรักษาอะไรนะ มันก็จะเนื้อจะดีขึ้นมันจะไม่เป็นพังผืดมันก็ได้รักษากระดูกไม่ต้องเสียเวลานานรักษากันสองสามเดือนอย่างนั้น
ครับ
นะ มันเสียหาย
ครับผม
มันไม่ดีเพราะฉะนั้นอาตมาตั้งแต่บัดนั้นมาไม่เหนียวเลย
ครับ ครับ
หนามแทงกิ๊กเดียวเข็มจิ้มเข้าก็เฉยไม่มีปัญหา แต่ก่อนนี้เล่นมีดกรีดกันเลย ทำ เหนียวอย่างนี้เอายิเลตใบมีดโกนเนี่ย ชิดชิดเลย นะ อ่าเล่นเหนียวหนังเหนียวอะไรกันเนี่ย ทำไมเล่นไสยศาสตร์อยู่ อ่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วทิ้งหมดเลยแล้วมันก็ไม่มีแล้วมันอุปาทานตั้งได้รู้อ๋อนี่มันอุปทานแท้ซึ่งอาตมาก็เรียนรู้อุปทานนี่มา เยอะ
ก่อนก่อน
เรียนมาทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ ทดสอบสะกดจิตและก็วิทยาศาสตร์เล่าไปหลายทีแล้วเรื่องวิทยาศาสตร์นี่ก็เล่าซึ่งมันอุปทานเป็นไปได้อย่างพวกที่อย่างภูเก็ตเขาจะแทงโน่นแทงนี่ มันทำได้มันอุปทานมันเชื่อมั่นเป็นอย่างนั้นมันไม่เจ็บแล้วก็รักษาหาย ไม่เป็นแผลไม่เป็นอะไรได้อย่างนี้เป็นต้นมันเป็นเรื่องจริง นะเป็นเรื่องเหลือเชื่อไงเป็นเรื่องที่บอกว่าเนี่ยเป็นอปาฏิหาริย์เลยป่า มันก็เกิดจากจิตอุปทานทั้งนั้นแหละ เกิดจากจิตอุปทานเดินลุยไฟไม่ไหม้ไม่พองไม่ร้อนไม่เจ็บได้มันก็อุปทานทั้งนั้นแหละ นะเป็นจริงเป็นได้จริงเพราะงั้นไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลยอุปทานแล้วคุณทำไปทำไมอ่ะ
นึกว่า นึกว่าสละสิทธิ์
มันก็ดูเก่งนะ เนี่ยดูเก่งนะมันไม่ได้เรื่องอะไร
ครับผม ข้อหกครับเพราะนั้น
นะ
ขอทราบข้อหกข้อเจ็ดด้วยครับ
เอาข้อเจ็ด
ข้อหกครับข้อหกก่อน
ข้อหก
ครับ
อ่า อาตมารับมอบหน้าที่จากพระพุทธเจ้า นะสมณโคดม ให้มากอบกู้และสืบสานพระพุทธศาสนาให้ถึง ห้าพัน ปีอันนี้อาตมาก็พูดหลายที มันเป็นเรื่องจริง อาตมาจึงมารู้ว่าอ๋อพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสมาธิฐิสิบนี่เอง และอาตมาก็รู้ว่าอาตมาเป็นสยังอภิญญาสยังอภิญญาแปลว่าผู้รู้เองผู้ที่เกิดมาในยุคนี้ไม่มีผู้อื่นไม่ได้มีครูบาอาจารย์ไม่มีใครมันก็เป็นความรู้เองในระดับสยังอภิญญา ไม่ใช่รู้เองแบบระดับสยัมภู เพราะว่าเราก็รู้ระดับของสยัมภูสยังอภิญญาปัจเจกอะไรพวกนี้อาตมาก็อธิบายไปหมดแล้วมันเป็นของของตนแต่ของของตนในขนาดไหนสยังอภิญญาก็ขนาดเป็นของตนจริงๆซึ่งอาตมาพูดไปเนี่ยผู้ติดตามเนี่ยจะได้ศึกษาศึกษาเรียนรู้ว่า เออจริงนะอย่างนี้ไม่มีใครเอามาพูดหรอกมีแต่อาตมาเอามา เป็นโลกุตระด้วย และเป็นเรื่องพิสูจน์ได้ด้วย มนุษยชาติปฏิบัติได้ตามเป็นได้ตามด้วย ใช่ไหมอย่างพวกเราเนี่ยมาเป็นคนจนมาเป็นคนไม่ต้องมีรายได้ไม่อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์นะ มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์นะ และมีความสุขไหมสุข เพราะจริงๆสุขมันอุปทาน นะทีนี้เรายิ่งอุปทานเราสมาทานด้วยไม่ใช่อุปาทานเท่านั้นสมาทานด้วย นะยึดไว้อย่างมีปัญญาสมาทานอุปทานคือยึดไว้อย่างไม่มีปัญญา นะอย่างอวิชชาอย่างนี้เป็นต้น อาตมาก็ ก็ได้เพราะงั้นจะเข้าใจว่าอาตมารับมาเนี่ยจะเป็นใครล่ะอาตมาจะเป็นใครล่ะ ที่รับมาก็ต้องเป็น พระสาวกในยุคนั้น เพราะอาตมาพูดบอกเลยว่าอาตมารับมอบหน้าที่ ก็ต้องเป็น นะพระพุทธเจ้ามอบหน้าที่ อาตมาก็รับมาอาตมาก็มายืนยันว่าใช่อาตมารับมาหน้าที่มาแล้วก็ รับหน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่อยู่เนี่ย ห้าสิบปีแล้วเนี่ย ทำหน้าที่มาอยู่นี่ห้าสิบปีแล้ว ยังจะมีคนศึกษาติดตามอาตมาอยู่ต่อไปว่าที่อาตมาทำมาห้าสิบปีนี่มีผลที่เกิดเขาจะเอาไปตรวจสอบไปพิสูจน์ยืนยัน ถูกต้องจริงตามพระพุทธเจ้าหรือเปล่า เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าถูกตรงถูกตรงตามของพระพุทธเจ้าตรงกันเป็นหนึ่งเดียวกันหรือเปล่าเขาก็ค่อยๆเช็คตรวจสอบไป เดี๋ยวนี้เขาก็ยังหนึ่งเขายังไม่มีภูมิปัญญาที่จะตรวจสอบ สองเขาตรวจสอบบ้างพอเชื่อถือได้บ้างแต่ยังไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยเวลากับปริมาณและคุณภาพที่อาตมาจะทำเพิ่มเพิ่มเพิ่มจนมากพอเขาจึงจะจำนน อาตมาจึง แม่มันตายไม่ลงง่ายๆ จะต้องอยู่ต่อไปภาคเพียร มันก็ผลดีว่าถ้าเผื่อว่าอาตมาจะไม่ตายง่ายๆอาตมาก็ต้องฝืนสังขาร ต้องเพิ่มให้ตัวเองแม้จะหมดอายุไขแล้ว ก็ต้องพยายามใช่ไหม พยายามที่จะเติมอายุไขของตนเองด้วยอะไรก็อธิบายไปหมดแล้วใช้สัมประสิทธิ์ใช้ coefficient ต่างๆนี่เขาพูดไป แม้แต่แปดอด้วย coefficient ด้วยทั้งรูปทั้งนามช่วยกัน มันก็เห็นผลอยู่เพราะฉะนั้นก็ดูไป อาตมาเกินร้อยถ้าอายุเกินร้อยแน่นอนคนจะเชื่อเพิ่มขึ้นใช่ไหม เกินร้อยไปอีกมากขึ้น ไปถึงร้อยแปด มันก็โอ้โหอาตมาบอกแล้วอาตมาจะตายเจ็ดสิบสองมันก็จะเพิ่มไปอีกกี่นักษัตริย์อ่ะ เจ็ดสิบสองแปดสิบสี่เก้าสิบหก อ่าร้อยแปด กี่นักษัตริย์
สามนักษัตริย์
อ่า เจ็ดสิบสองแปดสิบสี่เก้าสิบหกร้อยแปดสามนักษัตริย์ สามสิบหกปี ฝืนสังขาร กระเสือกกระสนไปต่อไปไม่ยอมตายไปอีกตั้งสามสิบหกปีนึงก็ไม่ใช่เล่น มันร้อยแปดนี่ท่านไปดูที่ร้อยแปด เมื่อร้อยแปดแล้วดูสิ สังขารร่างกาย ของอาตมานี่เห็นกันแล้วว่า โอ้ยนี่มันจะไปได้อีกกี่ปีก็อาจจะเห็นหรือว่าเอ๊ะถ้าอย่างงี้มันร้อยแปดไปถึงนะร้อยยี่สิบเนี่ยเออ มันก็จะเห็นมันก็จะพอรู้ นะ จะพอรู้นะก็ว่ากันไปนะ เอาเอานี้ก่อนมั้ง
ครับเหลืออีกข้อเดียวครับท่าน ข้อเจ็ดข้อเจ็ดข้อเดียวครับสุดท้าย
นะ อาตมามีอายุไขเพียงเจ็ดสิบสองปีเอาก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ขณะนี้อายุไขมากมาแล้วเกินนักษัตริย์สิบสี่ปี นะก็เพิ่มมาได้ นะเพิ่มหนึ่งนักษัตริย์ เลยหนึ่งนักษัตริย์มาได้ สองปีเจ็ดสิบสองมาเป็นแปดสิบสี่เอ้ยนะใช่ไม่ใช่สองสิแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดสามปี นะ นะ
ครับผม อ๋อพูดรวมไปแล้วใช่ไหมครับเจ็ดข้อครบแล้วใช่ไหมครับ
อ่า เจ็ดเจ็ดเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดนะ
เขาว่ามีเขา
อ๋ออยากได้ข้อแปดอีก อ่า ข้อแปด อย่าเอาเกณฑ์ของคนธรรมดามาวัดอาตมาเพราะอาตมาเป็นเทวดา ก็ต้องข้อแปด รวมข้อเก้าด้วยสิและอาตมามัน super standard มันภาษาเดียวกันนั่นแหละข้อเจ็ดกับข้อแปด อาตมามันอย่าเอาเกณฑ์ของคนธรรมดามาวัดอาตมาเพราะอาตมาเป็นเทวดา อาตมาก็จำได้ว่าอาตมาก็ใช้คำนี้ใช้คำว่าเป็นเทวดาและอาตมามัน super standard ทั้งหมดข้างต้นเป็นส่วนหนึ่งที่ได้หยิบยกมายืนยันให้ลูกๆที่เป็นห่วงเป็นใยพ่อครูมากเกินไป จะไม่ตระจะจะไม่ตระหนักชัดถึงความเป็นคนในเครื่องหมายคำพูดพิเศษเหนือคนธรรมดาทั่วไป ของพ่อครู โดยเฉพาะลูกๆที่เป็นนักวิชาการ ฟังนะนักวิชาการโดนนะ โดยเฉพาะลูกๆที่เป็นนักวิชาการในสาขาต่างๆด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ แพทย์เภสัช ทันตแพทย์ เทคนิคการแพทย์พยาบาลอะไรพวกนี้เป็นต้นพวกที่ดูอะไรอาจจะนับไปถึงนักโภชนาการด้วยนะ นะ ความพิเศษ เหนือคนธรรมดาในในวงเล็บในคำหมายคำพูดนี้ย่อมครอบคลุมไปทุกมิติรวมทั้งด้านสุขภาพ ซึ่งรวมไปถึงผลการตรวจต่างๆคือจากแลบผลการตรวจต่างๆซึ่งตามหลักวิชาแล้วช่วยในการวินิจฉัยเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบพวกนี้จากการวัดการตรวจ จากแลบต่างๆวินิจฉัยเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ วงเล็บเปิดคำบอกเล่าหรือประวัติอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และการตรวจร่างกายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ หลักการที่การเขาใช้ ใช้ใช้กันมาเขาวิจัยกันมา วินิจฉัยการวินิจฉัยจาก นักวิชาการนั้นมันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คำบอกเล่าของเจ้าตัวใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจสรีระร่างกายเลยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นนักวิชาการต่างๆเนี่ย วินิจฉัยได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าเพิ่งไป อะไรนักหนานัก เอาตามประวัติเอาตามร่างกายด้วยนะ ดังนั้นภายใต้ความเชื่อมั่นและศรัทธาในพ่อครูอย่างสูงสุดลูกๆจึงยังปักใจมั่นว่าพ่อครูป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ทั้งๆที่พ่อครูยืนยันว่า ในความหมายคำพูด จะมีใครสบายไปกว่าอาตมา เนี่ยเป็นคำยืนยันว่าจะมีใครสบายไปกว่าอาตมา ในเครื่องหมายคำพูดอีก อายุเป็นเพียงตัวเลข ในเครื่องหมายคำพูดอีก อาตมากำลังเห็นสัมประสิทธิ์ในการขยายอายุไข และจะพลิกพลิกเซลล์ เห็นสัมประสิทธิ์ในการขยายอายุไขและจะพลิกเซลล์ เพราะ อาตมาต้องการมีอายุยืนยาวเพื่อทำงานสืบสานพระพุทธศาสนาตามหน้าที่ที่รับมอบมานะ ทีนี้ทางนี้ก็เลยเสนอแนะคนที่เขียนมาบอกว่าลองพลิก พลิกไม่ใช่พลิกนะ ไม่ใช่รอเรือนะรอลิง ลองพลิกความปักใจมั่นนั้น ของใครก็แล้วแต่ ลองพลิกความปักใจมั่นและหันมาศึกษาความเป็นรูปธรรมของพ่อครูพระโพธิสัตว์ระดับเจ็ดในวงเล็บพระนิยตโพธิสัตว์ตามหลักวิชาการแต่ละสาขาในรูปแบบ ของกรณีศึกษาคือ case study เนี่ย ของของ กรณีศึกษา คงได้คำตอบ ของความเป็น super supra standard ให้เป็นที่ประจักษ์สืบต่อไป